สาวเขมรภูมิใจที่อยู่ที่ประเทศไทย ที่ได้ทำงานหาเงินส่งเลี้ยงครอบครัว แล้วก็ทำห้องครัวทำบ้านให้พ่อให้แม่ ความภูมิใจของสาวเขมรนะคะ ที่ได้มาทำงานที่ไทยเนาะ ก็คือรักประเทศไทยมากๆ นะคะ ปัจจุบันนี้ก็อยู่กับแฟนสามีเนาะ ก็อยู่ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็สบายดีเด้อพี่ๆ ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้อีกแล้วจ้า อ่ะ ไปไหนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะ เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ นะ เอาอย่างนี้ค่ะทุกคน คือใครมาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะ มีเก็บมีอยู่แน่นอนค่ะ มีเก็บมีกินแน่นอน พูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะ แถมเหลือส่งให้พ่อให้แม่อีกนะคะทุกคน คือทำงานที่ประเทศไทยยังไงก็ไม่อดตายนะ เป็นแรงงานที่ค่าแรงที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับแรงงานต่างด้าวหลายๆ คนนะคะ เนี่ยสาวกัมพูชานะคะ ที่เก็บเงินเนาะ สร้างบ้านให้แม่ หรือว่าสร้างคอก สร้างครัวนะคะเนาะ เครื่องครัว ครัวอีหยัง ห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ เพิ่นก็ว่ามีแต่ลูกสาวคนนี้นะคะที่ส่งตังค์ให้นะคะ คือนี่แหละนะ ประชาชนกัมพูชาที่อยากมาที่ประเทศไทย ก็เพราะว่าเงินมันดีนะคะ ค่าครองชีพก็โอเค เงินก็แบบมั่นคงนะคะ ไหนบอกว่า อ่ะ ฮุนเซนเนาะ จะปิดด่าน 100 ปี 500 ปี แต่กับเบิ่งประชาชนเนาะ ประชาชนของเพิ่นเนาะ นะคะ มีแต่คนอยากเข้ามานะ เห็นสาวเขมรพูดแล้ว รู้สึกว่าเขารักประเทศไทยอยู่นะคะพี่ๆ คืออย่างที่หนูเคยบอกเนาะว่า คนกัมพูชาบางคนมันไม่ชอบคนไทย มันก็แซะ แล้วก็ยังมีหลายคนที่เขาแบบชอบประเทศไทย สำนึกในแผ่นดินไทย ในบุญคุณไทย เพราะว่าทุกวันนี้มีอยู่มีกินก็คนไทยนะคะ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ กล้องไม่ตรง ไม่ใช่แค่กัมพูชาค่ะพี่ๆ ส่วนหนูเองหนูก็รักประเทศไทยเหมือนกัน เพราะว่าทุกวันนี้ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่หมดก็ประเทศไทยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเกี่ยวข้าวเนาะนะคะ เกี่ยวข้าว กะสิฝากเงินไปให้พ่อให้แม่เนาะ ซื้อน้ำซื้ออิหยังก็ว่าไป จ้างคนเกี่ยวข้าวก็ว่าไป พอมีประเทศไทย พอมีลูกขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังนำกันจ้ะ สาวเขมรนะคะ ความภูมิใจที่ได้เกิดเป็น ที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ เดี๋ยวมาฟังนำกันจ้ะ
อันนี้โอนตังทำห้องครัวให้คุณแม่อยู่กัมพูชา บ้านก็ลูกสาวสุดที่รักทำให้ ห้องครัวก็ลูกสาวสุดที่รักทำให้ มีลูกสาวดีนี่
อ่ะ พี่ๆ ก็น่าจะขายของหรือเปล่าคะพี่ๆ เนาะ พี่สาวคนนี้น่าจะขายของนั่นแหละ แต่ความภูมิใจก็คือมีเงิน อ่ะ มีเงินเป็นกำเป็นก้อน นะคะ ความภาคภูมิใจ เอาละ บัดนี้เนาะ บอย ทีเนี้ย ไหนว่าแบบบ่มักคนไทยเนาะ ใส่ว่าบ่มักประเทศไทย แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามีเพื่อนร่วมชีวิตนะคะ มีเพื่อนสัญชาติเดียวกัน มาทำงานที่ฝั่งไทย แล้วคนคนนั้นเขาก็ภูมิใจที่เขาได้แบบเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย แต่บอยกลับไปแบบด่าคนไทย ใส่ร้ายคนไทยอย่างงู้นอย่างนี้ นะคะ หาว่าไทยไปก๊อปบ้าง หาว่าไทยไปก๊อปชุดเขมรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คุณไม่ดูเหรอว่าเพื่อนคุณเนี่ย สัญชาติเดียวกันเนี่ย เข้ามาทำงานที่ไทย จะให้เขาเดือดร้อนไปด้วย คุณไม่คิดเหรอ นะ ควรคิดบ้างนะ บอยนะ พี่บอยนะ <laughs> อย่างนี้เหรอพี่ <laughs> ต้องเรียกพี่บอยนะ อย่างนี้เหรอ <laughs> คือ อ่ะ มันก็บ่แม่นเนาะ มันก็บ่แม่นแนว อย่าสิไปเว้าใส่คนไทย เพราะคนไทยนี่ แบบเขาให้โอกาสแรงงานต่างด้าวหลายๆ คน ที่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทย ได้เฮือนได้ซาน เฮ็ดเฮือน ทุกคนเชื่อบ่ คนลาวนี่ได้เฮือนหลังบักใหญ่นี่ก็ย้อนประเทศไทยเด้ เพราะว่าเขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ ค่อนข้างที่จะเก็บเงินเนาะ คนลาวนี่เก็บเงินเก่งคือกันได๋ ทุกคน มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ย เก็บเงิน เขาก็เก็บ เก็บ เก็บ ปีหนึ่งเขาก็ไปสร้างจั่งซี้นะ นะคะ บางคนก็ก่อแต่ถมดินไปก่อน ปีหน้าก็ขึ้นเสา ปีหน้าถัดไปก็ก่อ ปีหน้าถัดไปก็มุงหลังคาจั่งซี้นะทุกคน คนลาวสิเป็นจั่งซี้เนาะ เขาก็เก็บเงินในไทยนี่แหละ แต่เชื่อบ่ ถ้าบ่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ย เฮือนก็บ่แล้วเด้ เพราะว่ามันบ่มีหม่องหา ทุกคนนะ ประเทศไทยนี่อบอุ่นแล้วทุกคน ของกินอีหยังต่างๆ นี่ ประเทศไทยมีครบ อาหาร อีหารว่าซั่น <laughs> อาหารต่างๆ นี่เนาะ หลายแฮง อุ้ย อย่างตลาดลาว มันกะสิมีแบบเนาะ ไผอยู่ใกล้ตลาดลาวแน่พี่ๆ กะสิมีแบบหอยจูบเนาะ ของป่าของอีหยังที่เฮาแบบเคยกิน คุ้นเคยนะ อยู่บ้านหั้นนะ ก็ได้กินเนาะ นี่แหละค่ะพี่ๆ ของโปรดบ้านเฮาเนาะ เป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่มาอยู่ไทยเนาะ แต่ก็เชื่อว่าเนาะ แรงงานเขมรน่ะ รักประเทศไทยส่วนหลายเลย ฮักประเทศไทยเนาะ ตอนที่ว่าคลิปผ่านมานี่ ข้อยก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปเนาะ เพราะว่าเขาให้ต่อบัตรให้แรงงานเขมรนี่แหละ คนไทยนี่ใจดีมากๆ เลย เพราะว่าเนื่องจากว่าแบบชายแดนเนาะ นะคะพี่ๆ เขาก็พูดไทยได้ชัดนะ พี่ๆ หนูแปลกใจเลย คนที่มาด่าประเทศไทยนี่แปลกใจเหมือนกันนะ ทำไมก็พูดไทยได้ชัดมากนะ แต่ละคนที่มาด่าประเทศไทยเนี่ย ชัดกว่าหนูอีก หนูยังพูดไทยเก่อๆ ก่าๆ อยู่เลย ทุกคน แต่คนที่มาแซะคนไทยเนี่ย ชัดแจ๋วเลย อันนี้เขาคิด อันนี้คือเขาใส่ใจประเทศไทยมากกว่า คือเขาชอบอยู่แหละ แต่เขาไม่พูดเนาะ เพราะเขาพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้ แต่อีโก้สูงไง ไม่ออก ไม่พูดเฉยๆ ว่าเขาอยู่ประเทศไทยมาก่อน ทำธุรกิจกับไทย ภาษาไทยต่ำต้อยอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้ ทุกคน เป็นภาษาไทยที่เลิศหรู เป็นภาษาไทยที่ใครๆ ก็อยากเรียน ยังจะบอกหาว่าประเทศไทยหนังสือต่ำต้อยอีก โอ้ย สารพัดที่เขาจะใส่ร้ายประเทศไทยเนาะ เบิดคำสิเว้า อะ เว้าได้ เดี๋ยวเขาก็ว่าขายชาติอีกละ โอเคค่ะพี่ๆ ก็พอแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้มากๆ นะคะ ไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ